สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับดีเจกุ้งชวิสา Friend Feel Good วันนี้เราจะ Feel Good นะคะ แล้วกุ้งเชื่อว่าทุกคนอยากจะมีเสน่ห์ค่ะนะคะ ความมีเสน่ห์ความน่ารักเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอก รูปร่างหน้าตาเสื้อผ้าหน้าผมเท่านั้น แต่ว่าคนที่มีเสน่ห์อย่างแท้จริงเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีความสุขด้วยนะคะ และก็ความสุขนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นความสุขที่จากสิ่งแวดล้อมจากคนที่แวดล้อมตัวเราเอง แต่มันมาจากความสุขที่เกิดขึ้นจากใจของเราเองนะคะ จากความคิดของเราเองค่ะนะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญเมื่อเราฝึกฝนกันเป็นประจำนะคะ ให้เรามีความสุข แล้วก็เลือกที่จะเสพความสุขดีๆ ให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเนี่ยนะคะกุ้งเชื่อว่าเราจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีความน่ารัก แล้วก็ผู้คนที่อยู่รอบข้างเราเองเนี่ยเขาก็จะมีความสุขเมื่อคนรอบข้างมีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเจอคนรอบข้างที่เขาอาจจะไม่มีความสุขแล้วเขาแบกความทุกข์เอาไว้เหลือเกิน สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือการที่เราจะให้ใจที่ดีๆนะคะ ให้ความคิดที่ดีๆ แล้วก็ให้รอยยิ้มดีๆนะคะ เพื่อเติมเต็มความสุขให้กำลังใจแก่กันและกันทุกคนเกิดมาเราได้รับความสุขเต็มที่ในชีวิตอยู่แล้ว แล้วทำไมเราจะต้องเลือกที่จะมีความทุกข์ด้วยล่ะคะ